สวัสดีนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมเองครับ วันนี้แปลงร่างเป็นพี่หมีนะครับ วันนี้วันเด็กนะครับ ก็เลยทำให้เข้ากับธีมวันเด็กหน่อย มาคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจนิดนึงนะครับ คือ มันก็ค่อนข้างสอดคล้องกับไอ้ topic วันนี้ก็ค่อนข้างสอดคล้องกับเรื่องวันนี้ด้วยวันนี้วันเด็กนะ เด็กส่วนใหญ่ก็ต้องเรียนหนังสือนะครับ ซึ่งการเรียนหนังสือเนี่ย ผู้ใหญ่หลายๆคนก็จะคาดหวังว่าแบบเอ้ยลูกเราต้องเรียนเก่งนะ จะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างโน้นอะไรเงี้ยต้องเป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้อะไรเงี้ยโอเคแหละ ถ้ามันเป็นไปได้ประสบความสำเร็จได้มันก็ดีอะไรเงี้ยแต่ผมแค่จะมองว่าไอ้การเรียนเนี่ยมันคือกุศโลบายอย่างหนึ่งในการพัฒนาวิชาชีวิตให้เด็กเนี่ยเขารู้จักว่า ไม่ว่าเขาจะเริ่มต้นทำอะไรก็แล้ว แต่ทุกอย่างมาต้องผ่านการใช้ความอดทนนะครับ ลงมือทำแล้วก็ต้องอดทนสังเกตไหมเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยน่าเบื่อมากเลยต้องตื่นเช้าไปโรงเรียน นั่งเรียนในห้อง8 ชั่วโมง มีสอบอีก มีการบ้านด้วย บางทีก็เจอครูดุๆด้วย แต่เด็กส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอก เด็กทุกคนก็จะผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้นะครับ ทีนี้พอผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะไปทำงาน เด็กที่เขาอยู่ในระบบพวกเนี้ยแล้วเขาแบบคุ้นชินกับการที่เขาอดทนต้องฝ่าฟันพวกนี้มาเขาก็จะเวลาเขาทำงานเขาก็จะทำได้ดี เพราะว่าเขารู้ว่าเอ้ยก่อนที่มันจะพัฒนาตัวเองได้เนี่ยก่อนที่ตำแหน่งมันจะถูกโปรโมทขึ้นไปเนี่ยเขาก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ ยังไม่รวมถึงการทำธุรกิจด้วยนะฮะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช้ pattern คล้ายๆกันนะครับ การทำธุรกิจเนี่ยจริงๆบางคนก็มองว่าโอ๊ยทำธุรกิจเป็นเถ้าแก่เป็น CEO เป็นโอ๊ยมันพูดไปกันใหญ่อะพื้นฐานหลักๆเลยมันก็ต้องเริ่มต้นจากทุกๆคนจะทำอะไรก็ต้องรู้จริงในเรื่องนั้นๆในธุรกิจนั้นๆรู้จริงไม่พอก็ต้องลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองเพื่ออะไร เวลาเรามีลูกน้องเรามีลูกจ้างเนี่ยเราจะได้บอกเขาได้ เราจะได้รู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนอะไรที่มันเป็นจุดแข็งของธุรกิจนั้นๆนะครับ เมื่อเราลงมือทำแล้วเรารู้ทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้งแล้วเนี่ย เรามีลูกน้องเนี่ย เราก็สามารถพัฒนาองค์กรให้มันเติบโตขึ้นไปได้นะครับ นี่คือเรื่องเบสิกพื้นฐานเลย เพราะฉะนั้นจากการเรียนเนี่ยมันก็นำพาชีวิตเราเนี่ยไปสู่การดำเนินชีวิตด้านอื่นๆด้วยนะครับ เพราะนั้นก็อยากจะฝากถึงเด็กๆ แล้วก็ทุกๆคนด้วยว่า การเรียนเป็นพื้นฐานสำคัญในการดำเนินวิชาชีวิตต่อไปนะครับ ส่วนการทำธุรกิจก็ต้องอิงสิ่งที่เราเคยใช้ในชีวิตในวัยเรียนมานะครับ นั่นก็คือต้องลงมือทำต้องอดทนต้องฝ่าฟันนะครับ ทุกอย่างมีความยากลำบากนะครับ และเราจะผ่านมันไปได้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมสุขสันต์วันเด็กสำหรับทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ พี่หมีไปแล้วนะ บ๊ายบาย